ไวทัลไลฟ์ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพในเครือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เปิดตัว Longevity Ecosystem ความร่วมมือข้ามอุตสาหกรรม ทั้งท่องเที่ยวการเงินไลฟ์สไตล์ การศึกษา และเทคโนโลยี เพื่อสร้างระบบดูแลสุขภาพแบบไร้รอยต่อ จากโรงพยาบาลสู่ชีวิตประจำวัน มุ่งผลักดันศาสตร์การมีอายุยืน และสุขภาพดีระยะยาว ชี้เอเชียแปซิฟิกเป็นตลาดเติบโตเร็ว พร้อมใช้จุดแข็งด้านเวชศาสตร์ป้องกัน โปรแกรมเฉพาะบุคคล และเทคโนโลยีดิจิทัล ช่วยเปลี่ยนความรู้สุขภาพสู่การปฏิบัติจริง สร้างโมเดลความร่วมมือที่ยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้บริการ และขยายโอกาสธุรกิจสุขภาพยุคใหม่
ค่ะ ก็ วัตถุประสงค์การแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ก็เป็นการประกาศความร่วมมือนะคะของบำรุงราษฎร์และไวทัลไลฟ์อย่างเป็นทางการนะคะ ในการดูแลสุขภาพนะคะของลูกค้าของบำรุงราษฎร์และไวทัลไลฟ์ตั้งแต่ยังไม่ป่วยนะคะ จนกระทั่งป่วยแล้วก็หลังจากเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งการบูรณาการตรงนี้ต้องบอกว่าบำรุงราษฎร์เราเองนะคะ 45 ปีที่ผ่านมาและไวทัลไลฟ์ 25 ปีเนี่ยได้มีบทพิสูจน์ที่สำคัญให้เห็นถึงความสำเร็จของการร่วมมือกันนะคะ และนอกจากนี้เรายังขยายกลุ่มพันธมิตรนะคะ ที่เราเรียกว่า ไวทัลไลฟ์ Longevity Ecosystem ไปอีก 5 กลุ่มพันธมิตรนะคะ เช่นกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ ไลฟ์สไตล์นะคะ เรื่องของการศึกษา แล้วก็กลุ่ม Finance นะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือเทคโนโลยีและดิจิทัลนะคะ
เทคโนโลยี
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งที่ทุกคนเห็นในชีวิตประจำวันได้ใกล้ตัวมากๆ คือทุกคนจะเริ่มเห็น wearable device ที่เกิดขึ้นในการเริ่มสามารถดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็บำรุงราษฎร์เองก็ได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งคุณหมอของเราสามารถที่จะมอนิเตอร์สุขภาพของ ผู้ป่วยของเรานะคะ แล้วก็ลูกค้าของไวทัลไลฟ์ได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะที่อยากจะชวนกันมองก็คือต่อไปนี้เนี่ยเมื่อเราพูดถึงคำว่า longevity เนี่ย เราไม่สามารถที่จะ stand alone อยู่คนเดียวได้ เพื่อที่จะให้การดูแลชีวิตทั้งชีวิตให้ชีวิตมีความยืนยาวขึ้นเนี่ยต้องการที่จะใช้องค์ประกอบอื่นๆอีก แล้วก็ต้องการความร่วมมือกับ partner ในด้านต่างๆ ตามที่ท่านอธิรัตน์ได้เรียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของธุรกิจและมองในแง่เศรษฐกิจระดับมหภาค นั่นหมายความว่าแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานและแต่ละบริษัทแต่ละ Product เนี่ยก็มีขีดความสามารถในการที่จะขยายฐานลูกค้านะคะ ขยาย Product แล้วก็ขยาย Service Line ด้วยกัน มี collaboration ร่วมกันในลักษณะนี้
ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเรามองไปถึงนโยบายของภาครัฐเองก็ตามนะคะ ในปัจจุบันเราคงได้เห็นการแถลงนโยบายเรื่องของการโปรโมท Medical and Wellness Tourism พี่ว่าการแถลงข่าววันนี้ก็เป็น part หนึ่งที่พี่ว่าวงการสาธารณสุขของไทยเนี่ยต้องหันกลับมาดูแล้วว่าเราต้องมีการปรับตัวเรื่องของ wellness กันอย่างยิ่งยวดนะคะ เพราะว่าจริงๆโดยมูลค่าเศรษฐกิจของตลาดนี้ของตลาดโลกนะคะ 6.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ 2567 และ 2572 คาดว่าจะโตขึ้นเป็น 10 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าที่ไม่น้อยทีเดียว และมีการเติบโตอย่างสูงมากนะคะ โดยเฉพาะเอเชียแปซิฟิกเราโตขึ้นถึง 11% อันนี้เป็นตัวเลขซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าเทรนด์ของการดูแลสุขภาพทั่วโลกเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็การแถลงข่าวในวันนี้ก็เราก็อยากจะกระตุ้นนะคะ ให้ทุกๆองค์กรที่เป็นองค์กรในการดูแลสุขภาพเนี่ยหันมามองเรื่องของคอนเซปต์ตรงนี้ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมงั้นผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับทั้งในส่วนของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ ไวทัลไลฟ์ นะครับผมว่าการสร้างระบบนิเวศเนี่ยครับในแง่ของการมีอายุที่ยืนยาวและคุณภาพดีนะครับผมมันเป็นการที่เราจะสร้างความร่วมมือด้านสุขภาพอย่างแรกนะครับมันคือสัมพันธภาพระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องบำรุงราษฎร์และ ไวทัลไลฟ์ เนี่ยครับมองว่าเราเป็นผู้นำเรื่องนี้ถ้าเราจะรอให้คนอื่นมาชวนเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เราต้องเริ่มต้นก่อนนะครับผมแล้วเราก็มีคนที่เข้ามา approach เรามาชักชวนเราเยอะมากนะครับผมเราก็เลยตัดสินใจแถลงข่าวในวันนี้ เรื่องง่ายๆ2เรื่องครับ1คือเราอยากจะชวนทุกคนมาร่วมกันสร้างชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง และยืนยาวนะครับและเติมเต็มนะครับซึ่งกันและกันอย่างที่2เราต้องการจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นชุมชนหรือ longevity community ของผู้ที่มารับบริการสู่การเป็นพันธมิตรด้านสุขภาพอย่างแท้จริงนะครับผมเมื่อกี้พี่ๆผู้สื่อข่าวคงถามถึงเรื่องของตัวอย่างเชิงรูปธรรมซึ่งเราก็ได้มีการกล่าวไปแล้ว partner ที่approach เรามามีการทำงานร่วมกันนะครับในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมาหลังจากเรามี Big Transformation เนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างที่ดร.อธิรัตน์พูดแล้วล่ะอยู่ในหลัก10เลยนะครับผมหลายสิบด้วยนะครับผมเราพยายามที่จะกรุ๊ปนะครับจัดกลุ่มสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจของพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ง่ายต่อชุมชนนะครับหรือ community ด้วยถึงเป็นที่มาของการกรุ๊ปออกมาเป็น4ถึง5กรุ๊ปเนี่ยครับผมของความร่วมมือ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งในภาพสรุปนะคะ การที่พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะสามารถเข้าถึง การให้การบริการแบบที่เราเรียกว่า prediction คือการทำนายความเสี่ยงที่อาจจะเกิดกับ สุขภาพของเราในอนาคตนะคะ พอเรารู้แล้วยังไงต่อคะ prevention เราจะป้องกันตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งจริงๆ เราเคยมีการแถลงข่าวเรื่องของ Genomic Medicine Institute นะคะ ซึ่งเราเป็นการตรวจยีนสำหรับโรคที่ถ่ายทอดพันธุกรรมได้นะคะ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่จะให้ทุกคนรู้ว่าบทบาทของ ไวทัลไลฟ์ เนี่ยจะมีความสำคัญมากที่จะยกระดับการดูแลสุขภาพ ทำให้คนเราเจ็บป่วยช้าลง ทำให้คนเราเจ็บป่วยน้อยลง มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ถ้ามองในแง่องค์ภาพรวมของต้นทุนของการรักษาพยาบาลเนี่ยมันก็จะต่ำลงถูกไหมคะค่ะ อันนี้ก็ถึงเป็นสิ่งที่มาของพันธมิตร ซึ่งเมื่อกี้มีคนถามว่าประกันเป็นพันธมิตรที่ดีในแง่มุมไหนนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าถ้าในมุมของประกันเองเนี่ยเขาจะมองในแง่ของเคลมในเรื่องของการรักษาพยาบาล แต่ตอนนี้บริษัทประกันต่างประเทศเองเริ่มหันมามองในเรื่องของ longevity เริ่มที่จะเริ่มมีลูกค้าที่มาซื้อแพ็กเกจด้านนี้ แล้วก็ประกันสามารถที่จะให้เคลมได้ ซึ่งพี่ก็คิดว่าในประเทศไทยเราเนี่ยก็เริ่มมีบริษัทประกันหลายเจ้านะคะ เริ่มหันมามองใน direction นี้เช่นเดียวกันค่ะ Lifestyle Tech Solution เนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ เราก็มองเห็นว่า ทีม Digital MarTech ของเราเนี่ยเข้มแข็งมาก แล้วก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของบำรุงราษฎร์แอปพลิเคชันนะคะ แล้วเราก็ได้มีการ integrate เรื่องของ wearable device ซึ่งเมื่อกี้ Chief Digital MarTech ของเราพูดได้เห็นว่าบนร่างกายเขาใส่อยู่ 5 ชิ้น ซึ่งสามารถที่จะมอนิเตอร์สุขภาพของเขาได้ทุกวัน ซึ่งพี่ว่าทุกคนรู้ดีไม่ว่าจะการเดิน การออกกำลังกายเป็นอย่างไร การวัด
การนอน
EKG การนอนหลับ อุ้ยสารพัดเลยที่ทุกคนรู้จักดีนะคะ ซึ่งพอเรามองในจุดตรงนี้เราก็ได้เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาทำกับพนักงานของบำรุงราษฎร์เราทำอะไรไปบ้าง เช่นเราทำ Step Challenge เพื่อที่จะให้พนักงานแข่งขันกันนะคะ BMI พนักงานลดลง เราทำเรื่องของ Weight Management สามารถถ่ายรูปแล้วรู้เลยว่าอาหารที่ทานวันนี้กี่แคลอรี่นะคะ ซึ่งพอเราทำตรงนี้ได้ success เราก็อยากจะขยายสิ่งที่เราทำและ success เนี่ยไปให้กับองค์กรภายนอกหรือพันธมิตรของเรา เราก็เลยคิดว่าจุดต่างๆ เหล่านี้ทำให้เรา set up บริษัทเล็กๆขึ้นมาชื่อ Lifestyle Tech Solution ซึ่งบริษัทนี้ก็จะสามารถนำเสนอบริการเหล่านี้ค่ะ ไปให้กับทาง partner หรือพันธมิตรของเราเช่นเดียวกันค่ะ หมายถึงตัว wearable device
แอปเนี้ยค่ะแอปนี้
แอปพลิเคชันเราใช้กับลูกค้าบำรุงราษฎร์ทุกท่านอยู่แล้วค่ะ
device อ๋อเหรอ
ค่ะ และ ไวทัลไลฟ์ เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อซึ่งสามารถ make money ในทาง commercial ได้แล้วไหมคะ
อ๋อ ถ้ามองในแง่ wearable device ปัจจุบันมันมีอยู่กฎอันหนึ่งก็คือว่าถ้า wearable device ยังไม่ได้ถูกจดเป็น medical grade เนี่ย การไปชาร์จเงินตรงนี้คงยังทำไม่ได้ เพราะนั้นตรงนี้เป็น value added ว่าใครที่เป็นลูกค้าของบำรุงราษฎร์และ ไวทัลไลฟ์ นะคะ เราก็สามารถที่จะให้คนไข้ของเราเนี่ยบอกว่าเขาใส่อะไรเราก็จะ interface ให้ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถจะโชว์ให้กับคุณหมอเราเวลาเข้ามาหาคุณหมอได้ค่ะ
อย่างที่คุณอธิรัตน์ได้กล่าวนะคะว่า จริงๆ ความพยายามแบบนี้เนี่ยในที่สุดแล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่เราพูดกันบ่อยๆ ที่เราเรียกว่า economic multiplier คือ1บวก1ไม่ใช่2อะแต่มันก็ขยายเป็น3เป็น4แล้วก็มันนำไปต่อยอด เอาง่ายๆเลยว่าสมมุติว่าเราบอกว่าโอเคมันควรจะเป็น partnership กันระหว่าง ด้านธุรกิจด้านการเงินด้านไลฟ์สไตล์บางทีเนี่ยในด้านการเงินเขาอาจจะมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาควรจะทำ funding หรือเป็น source of fund ให้กับ product ใหม่ๆ หรือ innovation ใหม่ๆไหม มันกระตุ้นทำให้เกิด innovation ใหม่ กระตุ้นทำให้เกิดการพัฒนา product ใหม่ออกมาสู่ตลาดด้วย เพราะฉะนั้นคิดว่าไอ้ opportunity ของมันเนี่ยมีไม่สิ้นสุดนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าหลาย ๆ ครั้งอย่างในต่างประเทศเนี่ยการนำมาซึ่ง product ใหม่หรือ service ใหม่หรือ innovation ใหม่ ก็ล้วนเกิดจากการ collab กันไปมา แล้วก็ร่วมมือกัน แล้วก็ใช้บน strength ที่มีอยู่ทั้งนั้น และอย่าลืมนะคะว่าที่ท่านอธิรัตน์ย้ำบ่อยมากเลยว่า wellness เนี่ยมูลค่าก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เป็นตัวเลขที่เติบโตมากขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเป็นโอกาสมหาศาล แล้วจริง ๆ ประเทศไทยเองเนี่ยถ้าเราอยากจะหา engine เราอยากจะเร่ง engine engine นี้คือ engine ที่น่าจะเป็น engine หนึ่งใน engine ที่ดีที่สุดในขณะนี้ แล้วเราก็ควรจะทำ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบตรงนี้นะครับผม
ในฐานะนักข่าวเศรษฐกิจ
ครับผม
อยากได้ตัวเลข
ก็ ถ้าเราดูตัวเลขนะครับของ Vital Life นะครับในแง่ของ volume นะครับ volume คือปริมาณ visit แล้วคนไข้ที่มารับบริการ แล้วก็ดูในเชิงของ revenue ครับเรามักจะแบ่งเป็นช่วงก่อนโควิดและหลังโควิด ช่วงก่อนโควิดเนี่ยครับโอ้โห flat มากเลยนะครับผมก็มีการเติบโตซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีนะครับแต่พอ ผ่านจากช่วงโควิดที่เราเรียกว่าเป็น post covid เนี่ยครับผมเราเห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดหรือที่ภาษานักเศรษฐกิจเขาจะชอบเรียกว่า exponential growth นะครับผม อ้างอิงจากตัวเลขเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเรามีผู้มารับบริการที่ Vital Life นะครับเกือบ 100,000 คน ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ผมเคยให้ข่าวไปแล้วนะครับผมรายได้ก็น่าจะอยู่ในระดับ 1,000 ล้านจนกระทั่งขึ้นจะไปแตะถึง 2,000 ล้านต่อปี เราคาดหวังว่าถ้าเรามองย้อนไปในอดีตเนี่ยการเติบโตของ Vital Life มักจะอยู่ในช่วงของตัวเลข 2 digit มาเสมอมานะครับ
Two digit two digit
เราก็คาดหวังว่าหลังจากนี้ครับมันก็จะเติบโตแบบ 2 digit นะครับผมไปเรื่อยๆ ในช่วง 3-5 ปีครับอย่างที่คุณณภัทรเคยเมื่อกี้ให้ดูสไลด์นะครับว่าการทำ collaboration เป็น collaboration economy เนี่ยครับผมจะสร้างการเติบโตแบบที่เรียกว่าเป็น multiplier นะครับผมฉะนั้นจะเห็นอยู่แล้วล่ะยังไงก็ต้องมากกว่า 50% ของกว่าของเดิม ฉะนั้นผมว่าแฟร์ที่จะพูดว่ามากกว่า 50%นะครับ
พี่เพิ่มเติมนิดเดียวค่ะ นอกจากเราแตะ billion company ไปแล้วนะคะ ในปี 2024 เนี่ย ดูเรื่อง contribution ของ revenue เวลา consolidate ภาพรวมก็ได้ค่ะ ตอนปี 2015 เนี่ย ไวทัลไลฟ์ contribute แค่ 1.7% 2024 โตขึ้นมาเป็น 16% ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าในระยะเวลาเท่านี้การเติบโตแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ นั่นแสดงให้เห็นถึงว่า wellness trend ของโลกนี้มาแรงจริงๆ ซึ่งณวันนั้นตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ขยายพันธมิตรอย่างเต็มรูปแบบนะคะ จริงๆ วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยพี่ไม่อยากให้มองเรื่องของตัวเลขและการเติบโตแบบนั้น อยากให้มองว่าเราอยากจะขยายฐานก็แล้วก็คอนเซปต์ของ ไวทัลไลฟ์ เนี่ยเข้าไปอยู่ใน ชีวิตประจำวันของคน ไทยและคนต่างชาติที่เป็นลูกค้าของเราทุกคนนะคะเพื่อให้ทุกคนมี awareness แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะตรงนั้นมากกว่านะคะและสิ่งที่มันจะย้อนกลับมาก็คงเป็นเรื่องของเราเองก็ต้องคิดค้น innovation แล้วก็วิวัฒนาการใหม่ๆนะคะในการดูแลแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพให้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็วัดผลได้